จำไม่ได้แม้กระทั่งว่าคุณมันได้มายังไงเหรอคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันแน่
เมื่อเดือนก่อน ฉันเดินทางไประนอง แต่จำไม่ได้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นที่นั่น รู้แค่ว่าฉันประสบอุบัติเหตุ แล้วมันทำให้ฉัน สูญเสียความทรงจำทั้งหมดไป ฉันได้แต่ฟังคนอื่นเล่าว่า ฉันเป็นใคร ฉันทำอะไร ฉันไปที่นั่นเพราะอะไร แต่ฉันไม่รู้เลยว่า จริงๆแล้วอะไรจริงอะไรหลอก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ฉันควรจะเชื่ออะไรดี บุหงา เธอเป็นอะไร ทำไมทำหน้าเหมือนคนจะร้องไห้
ก็เรื่องของคุณมันน่าเศร้านี่คะ
จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้น่าเศร้าขนาดนั้นหรอก ฉันหวังไว้นะ ว่าสักวันหนึ่ง ฉันจะได้เจอกับ เจ้าของบุหงาลำไปถุงนี้ ฉันคิดว่า เขาต้องเป็นคนสำคัญกับชีวิตฉัน ถ้าถึงวันนั้น ฉันจะนั่งคุยกับเขา ฉันจะถามเขา ว่าจริงๆแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉัน และเขาสำคัญกับฉันยังไง มันถูกกำหนดไว้แล้วให้เราได้พบกัน ให้เธอกับฉันได้รักกันอย่างนี้มันถูกกำหนดไว้แล้วทุกอย่างลงตัวอย่างดี อย่าหาเหตุผลอะไรเรื่องนี้มันถูกกำหนดไว้แล้ว